พี่ไทยรอผมด้วย
เดินให้มันไวๆหน่อย นายเป็นคนชวนฉันออกมานะ
โอ้ ย นี่พี่ ผมเดินมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะผมก็ต้องเมื่อยบ้างดิ แล้วตอนพรจะออกจากบ้านทำไมพี่ไม่ห้ามอ่ะ
ก็ฉันโกรธอยู่นี่ แล้วพี่ทิพย์กับพรอ่ะก็พูดจากระทบกันไปมา ไม่มีใครคิดถึงการชนอย่างฉันบ้างเลย
แล้วก็ต้องมานั่งห่วงน้องอีก ไม่น่ามีทิฐิเลยทั้งพี่ทั้งพี่ทิพย์นั่นแหละ
ก็จริงอะแหละ นายก็เลยต้องลำบากมาช่วยฉันตามหาน้องพรเลยเนี่ย
ต้องช่วยอะดิไอ้วานสั่งไว้นี่หว่า
ขอบใจนะ ขนาดนายเป็นคนนอกแท้ๆยังห่วงน้องพรมากกว่าพี่ทิพย์อีก
เออ เนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่ก็มันนอยพี่ทิพย์อีก ไม่ใช่ว่าดีกับน้องแล้วก็ทะเลาะกับพี่อีกอะ
ช่างพี่ทิพย์ก่อนเถอะ ตอนนี้ตามหาพรก่อน ตามมาตั้งหลายโรงแรมแล้วไม่เห็นจะมีเลยอะ หรือว่าพรจะหนีไปต่างจังหวัด
ไม่หรอกมั้งพี่ ผมว่าเราลองหาแถวๆนี้ดูก่อนไหม เมื่อกี้เราหาแต่ที่หรูๆอะ บางทีเนี่ยพรอาจจะอยากประหยัดก็ได้นะ
เฮ้ย ฉันเห็นนายไม่ทันมองอ่ะ
ผม ไม่เป็นไรครับพี่ ขอบคุณนะครับ
ไอ้บ้าเอ้ยขับมอเตอร์ไซค์ไปฟุตบาท
เอ้ยพี่ ใจเย็น ช่างมันเถอะ งั้น เราไปตามหาพรกัน
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง